เหมียววันนี้ทำตัวดีๆนะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะโดนได้นะโดนอะไรนะ
อ้าวลูกศิษย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะวันนี้เราจะมาทำการฝึกที่แสนจะหาเรื่องโหดเพราะฉะนั้นแล้วกรุณานำสัตว์เลี้ยงไปเก็บที่อื่นด้วยเข้าใจไหม
เจ้านายเอาไงดีล่ะเหมียวอยากอยู่กับเจ้านายนี่นะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวรีเอาแมวไปเก็บก่อนสิเดี๋ยวอาจารย์ก็โกรธหรอกมาเร็วเอาไปเก็บทางนี้เร็วเข้า
ขอบคุณนะหยอยอาเด เห็นกันอยู่หลัดๆไปซะแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster ตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox วันนี้นะคะเราจะมาทำการฝึกวิถีนินจาฝึกวิทยายุทธแล้วเหมียวจะเอายังไงเนี่ยจะเอาเหมียวไปเก็บไหมไม่ต้องหรอกเหมียววิอาจารย์อยู่ข้างหน้าแล้วเหมียว เอาไงดีล่ะ
เอาล่ะลูกศิษย์เมื่อเตรียมพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะฝึกกันแล้วสินะเตรียมตัวให้ดี
โชคดีนะที่อาจารย์หลับตานะนั่นน่ะสินะเหมียวไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะต้องโดนอาจารย์ว่าแน่ๆเลยอะ มาฝึกกันดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นฐานการทรงตัวนะ น่ากลัวจังเลยฝึกอะไรโหดอย่างนี้เนี่ยดูสิตกลงไปมีหวังตายจริง เพื่อนตายอีกแล้วนะยากเหมือนกันนะเหมียวมันยากเพราะว่าท่ากระโดดของฉันนี่แหละ วิถีนินจาต้องกระโดดแบบนี้เหรอเนี่ยแล้วนั่นอะไรนะดาวกระจายนี่นะใช่แล้วล่ะเหมียววิถีนินจาต้องกระโดดแบบมีสไตล์นะเอาละค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่ซีจะผ่านด่านเหล่านี้ไปได้หรือเปล่าโอ้โหมีความยากเหมือนกันนะคะเนี่ย การกระโดดแต่ละครั้งนะคะน้องๆต้องกะจังหวะให้ดีนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะตกไปได้นะคะโอ้โหปิ่มมากปิ่มมาก กระโดดไปเลยมาไปด่านต่อไปกันเลยค่ะอ้าวผิดประตูเฉย
เอาล่ะลูกศิษย์ทั้งหลายมาใครได้กินแมวบ้างเนี่ยทำไมฉันได้กินแมวล่ะเนี่ยใครเอาแมวเข้ามา
ไม่มีนะคะอาจารย์
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
เอางั้นก็ไปฝึกต่อได้เลยอย่าให้ฉันรู้นะว่าเอาแมวเข้ามานะ
เงียบเหมียวเงียบ หุยมานะคะไปด่านต่อไปกันเลยมีความร้อนของหินพอสมควรค่ะไป มาเปิดประตูฮึบเราโผล่มาที่ไหนเนี่ย
อ้าวลูกศิษย์ว่าทำไมฉันได้กินแมวเนี่ย
ไม่มีอะไรนะคะอาจารย์
ถ้าเกิดว่าฉันนั่งสมาธิเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ฉันเห็นแมวฉันจะจัดการทำโทษพวกเธอซะ
อาจารย์โหดจังเหมียวเงียบๆดิ ตอนนี้พี่ซีกำลังกระโดดสะพานนะคะมีความสูงพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปค่ะ
เอาล่ะนะเก่งมากที่มาถึงด่านนี้ได้ต่อไปคือการหนีจากก้อนหินมหึมาที่ไหลออกมาจากตรงนั้นเอาแม่หนูไปผิดทางแล้วไปผิดทางแล้วเอ๊ะหรือว่าถูกฉันไม่ได้ลืมตาฉันเลยมองไม่เห็นน่ะ อ้าวผิดทางหรือเปล่าล่ะน่ะ
ดูเหมือนว่าจะผิดนะ
เอาเสียงใครน่ะเหมือนเสียงแมวเลย
เหมียวคุยทำไมเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้นี้พี่ซีไปผิดทางนะคะ ตอนนี้เรามาถูกทางแล้วแต่ว่าเราต้องแอบหินที่มันตกลงมาฮึบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เวลาที่มันตกลงมาเราค่อยเปลี่ยนทางนะคะเฮ้ยเวลานี้จำวิ่งวิ่ง ดีนะที่ไม่ตายนะอุ้ยข้างหน้านั้นรู้สึกว่าจะมีมังกรอะไรก็ไม่รู้นะเหมียว แล้วเจ้านายจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยก็น่าจะได้แล้วมั้งนะ อุ้ยมีหนามอะไรด้วยนะคะอุ้ย <laughs> เกือบตก เจ้านายไปเร็วมีความยากพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปค่ะ
นี่นางหนูเธอแอบเอาแมวเข้ามาใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะอาจารย์
เสียงใคร
เหมียวเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกอาจารย์คะไม่มีอะไรหรอกค่ะเมื่อกี้นี้เสียงหนูเอง
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
อ้าวฝึกต่อไปเร็วๆเข้าก่อนที่เวลาจะดับศูนย์
อุ้ยไปต่อดีกว่าเหมียวถ้าอาจารย์จับได้เนี่ยฉันต้องซวยแน่ๆเลยอ่ะ ไม่เอาสิ วันหลังอะถ้าเกิดว่าเธอพูดมากอย่างนี้ฉันจะไม่เอาเธอมาด้วยแล้วนะ เหมียวขอโทษนะอย่าโกรธกันเลยเหมียวสัญญาเหมียวจะนั่งเงียบๆอ้า เหมียวเบาๆนั่นมันมังกรนะ นี่เป็นทางเข้าสู่สำนักนะเหมียวซังไปกันเลยดีกว่า อุ๊ย นั่นไงอาจารย์
เอาล่ะเธอเก่งมากเลยนะที่เธอมาถึงจุดนี้ได้นะฉันจะให้รางวัลเธอเอาไปรับเขาสินั่นไงรางวัลของเธอนะแม่หนูทางนั้นเลยฉันจะนั่งสมาธิไม่ต้องมากวนฉัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์อ้าวอะไรกันเนี่ย
<laughs> นี่คือการฝึกยังไงล่ะความโลภมันเข้าครอบงำเธอแล้วสินะนี่คือบทลงโทษของคนที่ละโมบโลภมากนะ
อะไรของเขานะ อ้ายฉันติดอยู่ตรงนี้นานแล้วช่วยฉันด้วยอุ้ยมีกระโหลกติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อุ้ยไม่น่าโลภเลยเราเจ้านายไม่ได้โลภหรอกก็อาจารย์สั่งให้เจ้านายมาทางนี้นี่นะนั่นน่ะสินะเหมียวแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรีบออกจากที่นี่โดยไวนะไม่อย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะกลายเป็นโครงกระดูกแล้วก็ถูกฝังในทะเลทรายแห่งนี้ได้น่ะ นั่นสินะดูทางไปสิเกาะฉันให้แน่นนะเหมียวซังถ้าตกลงไปแล้วก็เธอได้กลายเป็นของเหลวอยู่ด้านล่างแน่นอนเลยอะ อ่ะพี่หมีนี่นะ
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ฉันมีของขวัญพิเศษจะมาให้นะกระโดดลงไปในกล่องเลยสิ
จริงนะกระโดดเลยเจ้านายอย่าพึ่งเหมียวอุ๊ยนี่เราโลภมากอีกแล้วนะเนี่ย
ลูกศิษย์ทั้งหลายความโลภจะนำพาหายนะมหาเจ้า
อุ๊ยแย่แล้วเหมียวความโลภของเธอเนี่ยมันทำให้เราตกลงมาในกล่องแล้วก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวต่อนะเจ้านายเอาไงดีล่ะเอาไงล่ะก็ต้องหาทางออกสิดูสิมีแต่ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยนั่นนะสิเจ้านายดูเหมือนว่าพี่หมีคนนั้นจะชอบสะสมของเล่นพอสมควรเลยล่ะ แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะเหมียวซัง ก็นะ ใครจะไปรู้เราไปตามทางเรื่อยๆเลยสิ ว่าแต่น้ำเหล่านี้มันน้ำอะไรนะ ฉันว่ามันน่าจะเป็น อย่าบอกนะว่ามันเป็น ใช่ ฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละแล้วมันเป็นอะไรล่ะ มันน่าจะเป็นฉี่หนูนะเหมียว ดูสิ ตรงนี้มีรูหนูด้วยอะแล้วก็มีกับดักหนูพร้อมกับก้อนชีสเพียบเลยอะ เหมียวไม่ค่อยถูกกับหนูนะ ยิ่งเป็นหนูยักษ์เหมียวยิ่งเกลียดนะ อะไรนะ ฉันโดนกับดักนะเหมียวซัง ดูสิ ความประมาทของฉัน มันทำให้ฉันต้องสลายหายต่อย แล้วก็สังเวยชีวิตให้กับการฝึกมรณะครั้งนี้นะ ช่างน่าเศร้า โดนกับดักซะอย่างนั้นนะคะ สายไฟพวกนี้เนี่ยมันมีความแรงสูงพอสมควร ดูสิ กระแสไฟมันรั่วออกมาด้วยค่ะอุ๊ย อันนี้เป็นด่านหมากรุก เพื่อนสังเวยชีวิต สังเวยชีวิตให้กับกระดานหมากรุก แย่แล้ว มันไม่น่าจะโดนตารางข้างล่างได้นะคะ พี่ซีจะต้องทำการกระโดดขึ้น ตัวเดิน อันนี้หมากเดินอุ้ยสเก็ตบอร์ดยักษ์ค่ะ อันนี้มันเป็นการฝึกที่พิลึกกึกกือที่สุดในชีวิตเลยนะคะเนี่ย มีของเล่นเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นปิงปอง สเก็ตบอร์ด รางรถไฟ หรือแม้กระทั่ง อะไรกันเนี่ย นั่นมันทอทหารผ่านศึกนะ กำลังสู้รบกันอยู่ด้วย
เอาแหละพวกเรามาร่วมกันรบในวันนี้เถอะนะ พวกเราจะช่วยกัน
เอาไงดีล่ะ ก็ต้องรีบไปนะเหมียว
โอ้ย ตอนนี้มันมีศัตรูกระโดดขึ้นมาบนหัวฉันเพิ่มนะวอหนึ่งเรียกว่าสองจัดการศัตรูที่กระโดดทับหัวได้เลยครับลูกพี่
ตายคาที่เลย ระเบิดใครมาวางตรงนี้เนี่ย นั่นน่ะสิเหมียว รู้สึกได้เลยว่า มีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าว ดูสิ เหลือแต่คอ <laughs> โอ้โห โดนกับดักระเบิดเฉยเลยนะคะ ใครจะไปรู้เนี่ยว่ามันมีตุ่มอะไรตรงนี้ แล้วเหยียบเข้ามันจะตายขนาดนั้นนะคะ แย่แล้ว ไปดีกว่า ตรงนี้มันอันตรายเกินไปแล้ว มีไม้เบสบอลด้วย เอ๊ะ นี่มันที่แทงสนุกนะอุ้ย มีของเล่นเพียบเลย นี่มันบ้านใครเนี่ย ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะเหมียว ก็มาฝึกนินจาด้วยกันเนี่ย แล้วก็มาโผล่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยเหมียวจำได้มาโผล่ที่นี่เพราะว่าเจ้านายโลภมากอยากได้เงินน่ะ เงินอะไรล่ะเหมียว นี่เป็นของรางวัลที่อาจารย์ให้เรานะ แล้วที่สำคัญเนี่ยที่เราตกมาตรงนี้เนี่ย ก็เพราะเธออยากจะได้ของเล่นจากพี่หมีนี่
เอาละไม่ต้องเถียงกันนะ สรุปการฝึกครั้งนี้เนี่ยก็สอนให้เธอไม่ละโมบโลภมาก และที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อ้าวพูดไม่ทันขาดคำ
อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้นี้เราประมาทเกินไปนะเหมียว ดูสิ เปิดออกมามีแค่ไม้ซี่เล็กๆให้เราก้าวผ่านเท่านั้นเองโอ้โหโหดร้ายเหลือเกินนะคะบางทีเนี่ยความประมาทมันทำให้เราตกลงไปตายได้แบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะคะในชีวิตจริงเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ นั่นสินะใครจะไปรู้เปิดมาแล้วจะตายเลยนะ โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วข้างหน้าคือที่ไหนละเหมียว ประตูเปิดอีกฝั่งนะเอ๋ข้างหน้าดูเหมือนว่าเราจะฝึกฝนเสร็จแล้วล่ะโอ้โหแล้วนะคะเราก็ฝึกฝนเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ดีใจด้วยนะมาทางนี้เร็วเข้าดูสิคะนี่คือห้องฝึกห้องสุดท้ายนั่นเองใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะและถ้าชื่นชอบแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังนะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้พี่ซีด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะแล้วเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องน้ำชาด้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะมีสไตล์เป็นของตัวเองมากเลยใครอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้